รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ สามหนึ่งหนึ่งสอง งานหนังชามัวธรรมชาติ คุณพี่ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่ง ความสูงอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่ง ความหนาค่ะอยู่ที่ สาม นิ้วเต็มค่ะนะเป็นงาน cross body ที่สามารถใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงจะออกแนวแบบเท่ๆหน่อยนะนะคะ ใส่แบบเสื้อเสื้อโปโลคอปกอย่างเงี้ยแล้วก็กางเกงยีนเข็มขัดหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะสามหนึ่งหนึ่งสอง ค่ะคุณพี่ใบนี้ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงค่ะ เป็นงาน cross body นะคะ สอง ตอนนะคะ ช่องใช้งานของเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ตอน ตอนด้านหน้าเปิดปิดด้วยฝาแบบนี้ค่ะ กระดุมแม่เหล็กนะคะ ด้านใน ช่องไฮไลท์ของเขาคืออยู่ด้านใน จะมีช่องเสียบการ์ดค่ะ สอง ชั้น อันนี้คือคุณผู้ชายท่านใดที่แบบว่าขี้เกียจพกกระเป๋าตังค์แล้วนะคะ ตัวนี้เสียบการ์ดได้นะคะ เอาไว้เสียบบัตรประชาชนใบขับขี่ก็ได้ บัตร credit card สัก สองสาม ใบนะคะ อันนี้ก็คือมันจะมีช่องเสียบการ์ดทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ แต่ละชั้นสามารถเสียบได้สักประมาณ สอง ใบนะคะ ก็ความจุการ์ดเนี่ย ห้าถึงหก ใบ ด้านข้างค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องล้วงค่ะ แบบว่าเป็นช่องแบบ ยาวๆอ่ะ เป็นช่องแคบๆ แต่ว่าลึกยาวๆลงไป เอาไว้เสียบพวกปากกานะคะ หรือว่าคุณพี่ท่านใดที่แบบว่าคุณผู้ชายบางบ้านจะชอบพกไฟฉาย คุณผู้ชายบ้านกัญญาคือชอบพกไฟฉายนะคะ ก็จะเอาไว้แบบเสียบไฟฉายได้นะคะ หรือว่าไขควงอุปกรณ์แบบซ่อมของเล็กๆน้อยๆเงี้ย คุณผู้ชายบางบ้านชอบพกนะ อันเนี้ยเสียบได้ปากกาไขควงไฟฉายเนาะนะคะ ช่องใช้งานช่องแรก ช่องใช้งานช่องที่สองค่ะ คุณพี่จะเป็นช่องซิปอยู่ที่ด้านบน เปิดไปด้านใน สายสะพายค่ะ cross body เป็นงานสายคู่ตัวนะคะ ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อน อะไหล่ของเขาจะเป็นสีทองปัดค่ะคุณพี่ ผ้าซับในพรีเมียมนะคะ ทนทานการใช้งาน ใช้งานแบบสมบุกสมบันได้เลยนะคะสำหรับงานผ้าพรีเมียมตัวนี้เนาะ ตามด้วย สอง ช่อง pocket หนึ่ง ช่องโล่งกว้าง ซิปพนังหลังอีกหนึ่งเส้น กระเป๋าสตางค์ยาวค่ะ เจ็ด นิ้วครึ่งใส่ได้นะคะสำหรับตัวนี้ร่มพับสั้น ความสูง แปด นิ้วก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้แบบหลวมๆแบบนี้รูดซิปปากได้เลยนะคะ กระเป๋าสตางค์ยาวร่มพับสั้นใส่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นของใช้จุกจิกของคุณผู้ชายใส่ได้ครบแน่นอนเนาะ ตามด้วยด้านหลังค่ะมีอีกหนึ่งช่องซิปล้วงนะคะ ฝ่ามือลงไปได้ทั้งฝ่ามือเลย เพราะฉะนั้นอันนี้หลวมๆฝ่ามือคุณผู้ชายล้วงได้เช่นเดียวกัน ใส่การ์ดนำบัตร บัตรจอดรถคีย์การ์ดนะคะ ทั้งหมดได้เลย สีพร้อมส่งค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สามหนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ สามสีพร้อมส่ง ดำ ตาล แล้วก็แทน ดำ น้ำตาล แทนค่ะคุณพี่ สามสีพร้อมส่ง